ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการซ่อม เครื่องออกกำลังกายแบบ Elliptical นะครับ ยี่ห้อ Gsports รุ่น GS-8712 ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆ ผมก็มีซื้อมา 1 เครื่องในราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มาใช้งาน ตอนแรกใช้งานได้ดี แต่ใช้มาสักพักหนึ่งพอเราปรับฝืดๆแล้วเนี่ย เล่นแบบบ้าพลังนิดนึง สายพานมันมีปัญหา มันทำให้ฝืดมากขึ้นนะครับ ก็เลยลองหาวิธีการซ่อมด้วยตัวเอง จนมาเจอวิธีการซ่อมและซ่อมได้ ตอนนี้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ ก็เลยเอาวิธีการซ่อมเบื้องต้นมาให้นะครับ สำหรับตัวนี้เราจะต้องถอดน็อตออกนะครับ วิธีการถอดน็อตจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดหลายตัวมากๆ น็อตจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ คุณลองดูนะ หันไปตามเครื่องนะครับ กรณีที่คุณนั่งเล่นอยู่ให้มองมุมเดียวกันก็คือ ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งซ้ายจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด 1 ตัว แล้วก็ฝั่งด้านหน้าอีก 1 ตัว ซึ่งด้านหน้าไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่สังเกตดูในรูตรงนี้นะครับ พอมาเช็คฝั่งขวาบริเวณนี้คุณก็จะเห็นน็อตอยู่ 1 ตัว แล้วก็ 2 ตัวนะครับ กลับมาด้านนี้ 3 ตัว แล้วก็มี 4 ตัว ตัวนี้อีก 5 นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าตัวนี้ 6 ตรงนี้อีก 7 ฝั่งนี้มีน็อตอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ คุณจะต้องคลายออกทั้งหมดเลย พอคลายออกแล้วก็สามารถที่จะถอดฝาตรงนี้ออกได้นะครับ ผมถอดมาแล้ว ยังขันน็อตไม่หมดนะครับกำลังจะมาสาธิตการซ่อมอีกรอบหนึ่ง สำหรับรุ่นนี้ก็หน้าตาแบบนี้เลย หรือรุ่นใกล้เคียง ถ้ามีปัญหาก็น่าจะซ่อมวิธีเดียวกันได้ เข้าใจว่าสินค้าชุดนี้เป็นสินค้าจีน OEM มานะครับ ก็น่าจะสามารถใช้วิธีตามคลิปนี้ได้นะครับ พอคุณคลายน็อตออกแล้วนะครับ คุณจะสามารถแกะออกจากกันได้นะครับ แกะออกมาแบบนี้เลย อีกอย่างน่าจะต้องทำหลายคนนะครับทำคนเดียวอาจจะค่อนข้างยากนะครับ ให้ค่อยๆแกะตรงนี้ออกมานะครับ ประมาณนี้ ลองหาจังหวะนะครับ จะค่อนข้างยากนิดนึง หมุนหาจังหวะนะครับ แล้วก็ ค่อยๆถอด ง้างดึงขึ้นมาเนี่ยครับ จะดึงขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ คุณก็ ดึงออกมาฝั่งนี้ หลบออกมานิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้หามุมแล้วก็ พอแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะออกมาแบบนี้ได้นะครับ ตรงเนี้ยพอเป็นแบบนี้คุณสามารถที่จะเอามาวางหรือก็เอามาแขวนข้างบนได้ เพื่อที่จะสามารถหมุนฟรีได้นะครับ แล้วค่อยซ่อมใน step ต่อไป ลองมาดูกลไกการทำงานของเขานะครับ ปกติจะมีตรงนี้ที่เป็นตัวเบรกตัวเพิ่มน้ำหนักนะครับ เวลาจะให้ฝืดมากฝืดน้อยก็อยู่ที่ตรงนี้ คุณสามารถปรับ ตัวหมุนนะครับ เพื่อที่จะให้หมุนแล้วก็เพิ่มน้ำหนักอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดฝืดมากๆเนี่ยมันจะมีผลกับสายพานทำให้สายพานต้องรับแรงดึงมากขึ้น มันจะหลุดนะครับ ปกติจะเป็นแบบนี้ วิธีการซ่อม ให้คุณดูอีกฝั่งหนึ่ง สาเหตุหลักๆที่เจอนะครับก็คือ เรื่องสายพานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับที่ตรงนี้เลย สายพานมันจะไม่ตรงร่องนะครับ ปกติร่องของสายพานก็คือตรงนี้ มันจะปีน พอมันปีนออกมา มันมาคล่อมอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ด้านในคุณจะเห็นเป็นฟันสายพานตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าบางทีที่สายพานมันหลุดเนี่ย มันจะไม่ตรงฟันนะ มันจะออกไปอยู่ตรงนี้เลย สุดนี่เลยนะครับ บางคนฟรี บางคนก็ฝืดมากกว่าปกติ เนื่องจากมันขี่ขอบตรงนี้อยู่นะครับ ขอบสายพานตรงนี้ ขอบตรงนี้นะครับ บางครั้งนะ มันจะไม่ตรงแบบนี้ วิธีแก้ไขคุณก็ต้อง จับดันสายพานตรงนี้ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคุณจะแตะสายพานได้ สังเกตตรงเนี้ย คุณก็เอามือแตะ ดันสายพานให้เข้าร่องเท่านั้นเอง ต้องมีอย่างน้อย2คนช่วยกันดึงนะครับ ดันสายพานแล้วก็หมุน ดันมาแบบเนี้ย ดันมือแบบนี้แล้วก็หมุนเพื่อที่จะให้มันเข้าร่องเหมือนโซ่จักรยานนะครับ แค่นั้นเองก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถัดมาคุณลองเช็คตรงนี้สายพานคุณจะปกติอยู่ไหม ของผมเนี่ยสังเกตดูนะครับ จะมีรอยขูด มันเคยขี่ขอบมาก่อนนะครับ แล้วก็ขอบของสายพานขาดไปแล้วนะ บริเวณนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสขาดในเร็วๆวันตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้ที่เป็นขอบนะครับ มีรุ่ยออกมาเนี่ย ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็แค่แนะนำให้ถอดฝั่งเดียว ถ้าเป็นไปได้คุณถอด2ฝั่งเลยนะครับ ผมถอดฝั่งนี้ออกด้วย นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งผมก็ถอดฝั่งนี้ด้วย ลองสังเกตดู ถอดออก2ฝั่งเลย ถามว่าถอดออกแล้วทำยังไง ผมเอามาแขวนไว้แบบนี้ ใช้เชือกฟาง เชือกอะไรพวกนี้แหละครับ เอามาแขวนเอาไว้ โดยที่ไม่ต้องถอดทั้งหมดนะ เราสามารถหาจังหวะแบบเนี้ยมาแขวนแล้วก็ซ่อมแบบนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองซ่อมแล้วก็หมุนอยู่ ก็โอเคดีนะครับ หมุนแบบนี้ เขาก็จะเห็นโครงสร้างของการหมุน เราจะสามารถที่จะปรับแรงได้ แต่ว่าการปรับแรงมันมีผลกับสายพานนะครับ สายพานอาจจะแน่นเกินไป ตึงเกินไปแล้วตกร่องได้เหมือนเดิมนะครับ มีอีกจุดหนึ่งที่คุณควรจะเช็คก็คือบริเวณนี้หางปลา ตัวหางปลาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวดึงแกนตรงนี้ให้หมุนเอียง มากเอียงน้อยนะครับ ผมทดสอบดูแล้วของผมเนี่ยหางปลาเอียงไปอีกแบบหนึ่ง ฝั่งเนี้ยขันมากกว่านะครับนี่ครับ ตัวปลายน็อตนี่ยื่นออกมา แต่อีกฝั่งนึงฝั่งเนี้ยปลายน็อตไม่ยื่น ผมลองดูแล้วผมควรจะขันแบบไหน สุดท้ายก็เลยได้แบบนี้ครับ ให้มันเอียง โดยที่สิ่งที่คุณจะเห็นคือฝั่งเนี้ย มันจะเอียงมาฝั่งนี้เยอะกว่านี่ครับ ปกติจะเป็นแบบนี้ ผมให้เอียงมากขึ้น เพื่อที่จะให้พื้นที่สัมผัสของสายพานเนี่ย มันเอียงแล้วสายพานจะไม่ตกนะครับ ประมาณนี้นะ คุณก็ลองปรับด้วยตัวเองนะครับ สามารถที่จะซ่อมได้ ง่ายๆ ยังไม่ต้องเรียกช่างก็ได้ งานบางอย่างเราสามารถที่จะจัดการเองได้ระดับหนึ่ง ผมก็เอาสิ่งที่ผมซ่อมผมทำนี่แหละ มาแชร์ไว้ในช่อง YouTube นะครับ เผื่อจะเป็นกับทุกๆท่านนะครับ ลองเช็คดู ผมซ่อมด้วยตัวเอง ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ลองสังเกตดู แต่ก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่กลาง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเป็น defect ของตัวเครื่องออกกำลังกายนี่แหละ ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันดันไปทั้งหน้าสักนิดนึงเนี่ย ผมว่ามันน่าจะไม่ตก แล้วอีกอย่างหนึ่งบริเวณสายพานตรงเนี้ยมันกินขอบไป1ขอบนะครับ มันน่าจะมาอยู่ทางขวามือนะ เห็นไหมครับ ฟันมันหายไป1ฟัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตรงนี้เอียง แต่ก็แก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเหล็กอย่างหนาตัวเนี้ยมาแล้วนะครับ ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครใช้เครื่องออกกำลังกายรุ่นนี้อยู่นะครับ เป็นรุ่น GS-8712 ก็ลองซ่อมด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ ไม่ยาก ถ้าเกิดว่ามีปัญหาถึงขนาดสายพานขาดเนี่ยก็เรื่องใหญ่นะครับ อาจจะต้องถอดออกหมดเลย เพื่อเปลี่ยนอันนั้นเรียกช่างดีกว่านะครับ เรียกมาซ่อมน่าจะดีกว่าเราเปลี่ยนเอง แต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาแค่สายพานเลื่อน สายพานตก สายพานกินขอบทำให้ฝืดเนี่ย คุณสามารถแก้ไขเองได้ นะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ประกอบย้อนกลับเท่านั้นเอง ลองซ่อมดูเองนะครับ เผื่อจะไม่ต้องเรียกช่างไม่ต้องเสียเงินสำหรับไอทีประจำบ้านก็เอาเคล็ดลับมาฝากเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะแนะนำให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ